สวัสดีค่ะ Good morning ทุกคนนะคะ วันนี้ Ultimate of Life และก็ TheGraceChannel นะคะ มาหาเพื่อนทุกคนแต่เช้าเลยนะ วันนี้ก็นึกตอนแรกคิดว่าจะไม่ไลฟ์หรอก จะไปไลฟ์กันที่ห้องนะคะ <coughs> แต่ว่า ตั้งใจเฉยๆว่าจะพาเจ้าแฮปปี้นะคะ แฮปปี้ แฮปปี้ มาหามามีแล้ว มา แฮปปี้มาหามามี แฮปปี้มาหามามีนะ ไปวิ่งเล่นไป แฮปปี้วิ่งเล่นไปนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เลย เอ้ย ไลฟ์ดีกว่า พอดีหยิบโทรศัพท์แล้วก็หยิบไม้เซลฟี่มาด้วย ก็เลยตั้งใจว่ามาไลฟ์สดนะคะ ก็คือวันนี้จะรีบพูดรีบไปนะคะ ก็คือว่า วันนี้ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ จะไลฟ์เรื่องอะไรดี เดี๋ยว ทุกวันเราก็จะมา แล้วก็จะดื่มอาหารเซลล์ของเรานะคะ ทุกวัน แล้วก็ออกกำลังกายนะ วันนี้แดดดีมากเลย ไปหาที่นั่ง เจอขอนไม้ใหญ่ละ ขอนไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะ แฮปปี้ก็ไปเล่นกับแดงสิ นั่นน่ะ แดงยืนรออยู่อะไป มามีคุยกับเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ คุณน้อง สวัสดีนะคะ Good morning ค่ะ โอเค นั่งได้เนาะ ขอนไม้ใหญ่นะคะ พอดีมีขอนไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้ นะ ก็นั่ง โอเค เอาละค่ะ Good morning ทุกคนนะคะ โอเค ก็แดดก็ส่องหน้าสวยๆไป แดดส่องหน้าสวยๆเลย โอเค รีบพูดรีบไปนะ เดี๋ยวแดดก็จะเริ่มแรงขึ้นนะคะ เสียงชัดนะคะ คืออย่างนี้ วันนี้ตอนแรกอ่ะ เกก็คิดว่าจะมา ขี่จักรยานแล้วก็จะมาไลฟ์แหละ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะไลฟ์ช่องไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทำภารกิจเยอะมากเลย ก็เลยคิดว่าไลฟ์ Ultimate of Life ดีกว่านะคะ เพราะว่าสวัสดีค่ะคุณนก พี่เกรซวันนี้มาพูดเรื่องอะไรนะคะ พอดีวันนี้ขี่จักรยาน พอขี่จักรยานเสร็จปั๊บ เราก็แบบรู้สึกว่าแบบ ทำไมอ่ะ ทุกเช้าอ่ะ ทุกเช้าเลยอ่ะ คือเจ้าแฮปปี้เนี่ย เขาอ่ะก็จะมาหาเราที่ห้องทุกวันใช่ป่ะ แล้วก็จะให้เราต้องพาเราออกมาวิ่งแบบนี้ทุกวันเลย แล้วคุณเกรซอ่ะก็ต้องขี่จักรยานคันนี้ทุกครั้งที่กลับบ้านใช่ป่ะ ก็จะต้องแบบ พาเจ้าแฮปปี้ มันนี่อย่างเงี้ยออกมาวิ่งเล่นออกมาออกกำลังกายใช่ป่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมลูปแบบเนี้ย เราเกิดขึ้นเราสร้างแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเลยอะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนใช่ป่ะ มันก็คือความไม่แน่นอนแหละ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยากจะบอกทุกคนว่า คุณทุกคนรู้ไหมว่าทุกอย่างที่คุณสร้างทุกอย่างที่คุณคิดอะ มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งเสมอเลย ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนน่ะ ตั้งใจเลยนะคะว่าเนี่ยปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่ปี 2021 2564 ปีนี้มันเป็นปีแห่งความที่แบบ ความโหดมากนะเป็นความที่แบบว่าทุกคนจะต้องแบบ ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็แบบต้องระวังมากๆเรื่องความคิดเพราะว่าคุณเกสสังเกตว่าเฮ้ยทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันจะวนกลับมาอีกครั้งทุกทีเลยอ่ะ ทุกครั้งที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ใช่ปะมันจะต้องมีการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าสถานที่หนึ่งที่เราเคยไปเจอแล้วปีที่แล้วปีนี้เราก็ต้องกลับไปเจออีกแต่อาจจะเป็นสถานที่ใหม่แต่คล้ายๆกัน แต่มันจะเป็นลูปที่ใหญ่กว่าเดิมวันนี้ไอ้เรื่องดีๆอ่ะไอ้เรื่องดีๆมันก็ดีไปนะถ้าเกิดว่าเราสร้างดีใช่ปะ แต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆอ่ะเผอิญเผลอนะ เผลอไปคิดลบเผลอไปคิดไม่ดีใช่ปะเผลอไปทำอะไรที่แบบเราไม่ได้ต้องการจริงๆอ่ะอย่างเช่นความคิดอ่ะเพราะว่าหลายคนอ่ะมันเป็นเรื่องแปลกมากตรงที่ว่า มันเป็นธรรมดาของจิตคนนะว่า สิ่งที่ต้องการอ่ะ เราอ่ะก็จะกลัวใช่ปะกลัวว่าอุ้ยมันจะได้หรอมันจะไม่มั่นใจมันจะไม่มีความเชื่อใจมันไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ย แล้วเราก็ชอบคิดไอ้สิ่งลบก่อนเพราะว่าเรามีความกังวลเรามีความระแวงเรามีความระวังมันเหมือนคนที่แบบ มันก็ไม่ได้กลัวนะคุณเกรซมันก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าแค่ว่าเราไม่ประมาทไง แต่จริงๆแล้วคุณเกรซอยากจะบอกว่า ให้ระวังไว้ก่อนดีกว่าตรงความคิด เพราะความคิดคนเราอ่ะมันเร็วมากเลยความคิดเราเร็วมากจริงๆนะไม่ใช่เร็วนะเร็วเร็ว เดี๋ยวขอดื่มอาหารเซลล์ให้หมดก่อน จะพาเดินไปตรงนู้นเพราะว่า มันมีกิ่งไม้ใหญ่ กิ่งไม้ใหญ่มันมีร่มเงา วันนี้ตอนเช้านะคะเก๊ก็เลยมารับวิตามินดี เนี่ยรับแสงอาทิตย์แต่ว่าค่อนข้างแรงนิดนึงลืมเอาแว่นมา ทุกวันก็จะมาตรงนี้ มาเดินออกกำลังกาย จริงๆมันเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่มากแล้วเขาก็ปลูกต้นไม้และลานตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นป่าใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นแต่ตอนนี้คือเขาก็ ที่ดินตรงนี้ เขาก็ไม่ทำให้โล่งว่างเพราะว่าถ้าที่ดินโล่งว่างตอนนี้คือจะเสียภาษีเยอะมากเขาก็เลยมาจ้างคนนะคะให้เช่าไม่ได้จ้างให้เช่า ปลูกกล้วยปลูกมะละกอแล้วก็ปลูกผักปลูกต้นไม้ขาย โอเคหมดละสบายใจละ มีพลังละโอเคค่ะไป ก็ อย่างที่บอกว่า เรามีพลังกันเยอะมากนะนี่โดยเฉพาะเรื่องพลังของความคิด วันนี้คุณเกดจะบอกทุกคนว่า ทุกคนรู้ไหม คือถ้าคุณคิดจะสร้างอะไรอะอะไรที่คุณไม่ชอบอะคุณอย่าคิดคุณอย่าไปทำคุณอย่าไปคิดเด็ดขาดเลยนะอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้คุณอะอาจจะมีความกังวลไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องชีวิตความรักคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย หรือ คุณไปดูหนังอะไรที่มันแบบ ผู้ชายนิสัยไม่ดี ผู้หญิงนิสัยไม่ดี อกหักรักคุดตุ๊ดเมินทำร้ายกันโกงกันอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเกดอะบอกนะว่าเอ้ยดูได้นะหนังพวกนี้ดูเป็นวิทยาทานดูเป็นเพื่อให้เราอะ เขาเรียกว่า ดูเพื่อเป็นพลังว่าเอ้ยเราต้องระวังนะคนแบบนี้คิดแบบนี้ทำแบบนี้มันจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าไม่อยากให้คุณเอาไปกังวล หรือเอาไปคิดต่อยอด หรือแบบเอาไปจำถ้าคิดจะดูหนังนะหรือคิดจะดูอะไรที่มันทำแบบให้คุณแบบเพิ่มความ เพิ่มเขาเรียกว่ารองเท้าหลุด เพิ่มอรรถรสเพิ่มความสุข คุณเก๊บอกเลยว่ามันมีผลมาก หนังเพลงหนังสือ คนที่คบ หนัง เพลง หนังสือที่อ่านเพื่อนที่คบคนที่ใกล้ๆสิ่งแวดล้อมรอบตัวทุกอย่างเลย อะไรก็ตามที่มันเป็นสื่อในการที่จะทำให้เราอะซึมซับอะ มีผลต่อชีวิตของเรานะ คุณเก๊บอกเลยนะประมาณ 40% 40% เลยนะกับสิ่งรอบตัวพวกเนี้ย จริงๆมีคนบอกว่า 80% เลยแล้วแต่คุณเก๊มองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ 30-40% ให้มากสุดแค่นี้แหละเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อเรา ในระยะแอบแฝง ดังนั้นเนี่ยเก๊อยากจะบอกเพื่อนๆว่า จำไว้เลยว่า ทุกครั้งที่เราสร้างอะไรขึ้นมา ลูปอ่ะมันจะถูกวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันจะถูกวนกลับมาให้เกิดขึ้นใหม่ มันก็เหมือนวัฏจักรมันก็เหมือนวงจรกรรมมันก็เหมือนวงจรชีวิต ลูปคือกระบวนการสร้างวันนี้เก๊ถึงบอกเพื่อนๆว่า ถ้าไม่ชอบอะไรอ่ะ อย่าคิด ไม่ชอบอะไรนะก็อย่าไปพูดและอย่าไปทำ อย่าไปพูดกังวลกับความกังวลว่ากลัวยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า เฮ้ยฉันไม่ชอบเลยอ่ะคนนิสัยแบบเนี้ย ฉันไม่อยากเจอคนแบบนี้เลยอ่ะฉันไม่อยากที่จะแบบ เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยฉันเกลียดมากเลยฉันไม่ชอบเลย ก็ถ้ารู้ว่าไม่ชอบก็อย่าไปให้พลังสิ ถ้ารู้ว่ามันไม่ชอบมันไม่ใช่ คุณอย่าไปให้พลังเด็ดขาดโดยเฉพาะคำที่แบบว่า ฉันไม่อยากเจอเลยอ่ะฉันไม่ต้องการ ยิ่งคุณพูดบ่อยๆเน้นๆย้ำๆมันยิ่งเจอมันเป็นพลังงานของความคิดกับความที่เราเอาจิตเราไปปักกับเรื่องนั้นอ่ะ มันเลยยิ่งทำให้คุณเจอมัน มันเป็นเรื่องของพลังจิตเว้ยคุณ เพื่อนๆรู้ปะพยายามหาที่นั่งหลบ <laughs> นั่งตรงนี้แล้วกันเพราะว่า แดดมันส่องตามันมองไม่เห็นเพื่อนๆไม่เห็นคอมเมนต์ <laughs> พยายามมากเลย อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้ได้อยู่ โอเค โคตรอยากคุยกับเพื่อนอะ นะ คุณน้องบอก ถูกต้องถูกต้องอย่าไปให้พลังกับสิ่งที่เราไม่ชอบจริงๆอย่าไปให้พลังเด็ดขาดเลยอ่ะบางตาอีก อย่าไปให้พลังนะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าวันนี้เพื่อนๆทุกคนมีพลังจิตทุกคนจำไว้นะทุกคนฟังนะ ทุกคน อย่างนี้ดีกว่าทุกคนมีพลังจิต ทุกคนมีพลังจิต ทุกคนมีอำนาจจิต เนี่ยแบบภายในเดือนนี้คุณเกศจะสอนเรื่องพลังจิตจะสอนเรื่องอำนาจจิตจะสอนทุกวันเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้โลกมันกำลังแย่มันกำลังถูกก้าวไปสู่แบบการถูก พวกเราถูกขโมยพลังจิตกันพวกเราถูกขโมยอำนาจจิตพวกเราถูกอำนาจจิตขโมยไม่ได้ พลังจิตขโมยได้ พวกเรากำลังถูกขโมยพลังจิตกันพวกเรากำลังถูกโน้มน้าวดึงเอาพลังจิตอะไปใช้แล้วก็ไปให้พลังกับคนอื่น วันนี้ทุกคนอะต้องระวังอย่างที่บอกว่าเวลาคุณไปดูใครอะ คุณจะเป็นคนนั้นเลยนะ เวลาคุณไปดูใครคุณจะเป็นคนนั้นเลยนะ วันนี้คุณเกศถึงบอกว่า คนที่จะก้าวขึ้นมาเป็น inspiration หรือผู้นำทางจิตวิญญาณหรือคนที่ให้พลังจิต inspire คนหรือให้พลังคนน่ะ คุณแม่งจะต้องมีองค์ประกอบโคตรโคตรโคตรเยอะเลยเพื่อที่ให้คุณไม่ติดกรรมแล้วก็ไม่ล้ำเส้นแล้วก็ไม่ทำให้ใครทุกข์แล้วก็ไม่ไปหลอกไปโกงใคร ดังนั้นผู้ตามคนที่ไปดู คุณก็ต้องมีนิยามชีวิตของคุณเองคุณต้องมีปัญญาสูงมากเลยกับการที่คุณจะไปตามหรือฟังใครสักคนหนึ่ง เพราะคุณจะเป็นสิ่งนั้นเลยบางคนบอกหุ้ยดีดิไปดูคนเขารวยๆกันอะโดนคนเขารวยๆกันแล้วเราก็ได้รวยเหมือนเขาเราจะได้มีเหมือนเขาไปนั่งนับเงินแบบรวยๆเหมือนเขา ฟัง ยุคนี้เป็นยุคของพลังจิตและปัญญาที่ต้องสูงมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามีพลังจิตแต่เรามาขาดปัญญาปัญญามันเหมือนตัว ช่วยอย่างหนึ่งที่ทำให้พลังจิตของเราอะ เกิดความบริสุทธิ์ วันนี้ทุกคนเอาพลังจิตไปใช้กับเรื่องอะไร วันนี้ทุกคนเอาพลังจิตไปใช้กับเรื่องอะไร ทุกคนจะต้องมานั่งตรึกตรองตัวเองแล้วนะ ว่าตั้งแต่เช้าเราขึ้นมาเนี่ย เราใช้พลังจิตแห่งการขอบคุณเราใช้พลังจิตแห่งการ เลือก ปักจิตเชื่อมั่นกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆต้องการเงินเห็นเงินเห็นความสุขของเงินที่ไหลเข้ามาหาเรา อยากได้คนรัก อยากได้คนรักที่ดีๆ ตอนนี้ยังไม่มีคนรักก็สร้างคนรักขึ้นมาในอุดมคติในจินตนาการในมโนที่เราต้องการจริงๆเราชอบแบบไหนหน้าตายังไงผิวพรรณยังไงเอาใจเรายังไงนิสัยยังไงเป็นคนยังไง ตั้งจิตมโนเห็น รู้สึกเอาแบบที่ชอบจริงๆมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วแม่งนิสัยไม่ได้ตรงอย่างที่กูชอบเลยแต่ว่ากูก็รักมันนะแต่คือนิสัยมันยังไม่เป๊ะอะเท่าที่เราต้องการจินตนาการเห็นเขาใหม่ เห็นแฟนใหม่ เห็นว่าแฟนคนนี้ พูดจาดีเอาใจเราให้เงินเราใช้ <laughs> จริงผู้ชายผู้หญิงทำได้หมดเลย เปลี่ยนแปลงคนรอบตัวด้วยจินตนาการในการที่เราเห็นเขาใหม่ในโลกของเรา คุณต้องเห็นเขาใหม่ดูหัว <laughs> ฟู เห็นเขาใหม่สวัสดีค่ะคุณอมโนคุณอารมณ์อโมโลดี้ เห็นเขาใหม่ในโลกของเราในจินตนาการของเรา สร้างลูปในความคิดของเราในแบบที่เราต้องการ ไม่ชอบไม่อะไรไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลไม่ต้องพูดถึงอย่าไปให้พลัง ส่งแต่พลังที่เราต้องการพูดแต่ในสิ่งที่เราอยากได้ พูดแต่ในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรา mindset ในสิ่งที่เราต้องการอ่ะวันนี้เงินเข้าอุ้ยวันนี้แฟนเอาใจดีมากเลยเดี๋ยววันนี้นะ แฟนเราโอนเงินมาให้อ่ะเนี่ยแฟนโอนเงินมาให้อ่ะเนี่ยวันนี้โอนเงินมาให้แบบ เยอะเลยอ่ะใส่จำนวนลงไปเท่าไหร่เท่าไหร่คิดมันจินตนาการวันนี้ได้งานใหม่อุ้ยวันนี้เจอคนให้โอกาสวันนี้ขายของดีมากเลย อุ้ยคนเข้าร้านรัวๆเลยอ่ะคนแม่งสั่งของออเดอร์เพียบเลยวันนี้คุณเกดได้ full set ได้วันนี้นะ <laughs> วันนี้ขายอาหารเซลล์ได้นะวันนี้อุ้ยคน มาลงชุด manager set นะโอ้โห วันนี้นะสุดยอดเลยได้ช่วยคนเรื่องสุขภาพ คิดไปเอาแต่ที่เราต้องการเอาแต่ที่เราต้องการเอาแต่ที่เราต้องการในระหว่างวันถ้าเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ใช่ตามที่เราคิดไว้ตั้งแต่เช้าไปเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันเจอเหตุการณ์ที่แบบเราไม่ได้คาดหมายไว้เลยนะไม่ได้คาดหมายนะเปลี่ยนเลย อุ้ย วันนี้เหตุการณ์นี้จะพาเราไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเหตุการณ์นี้จะพาเราไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิม สุดยอดกว่าเดิมอุ้ยขอบคุณขอบคุณมากเลยอะขอบคุณทำให้เราที่เจอเหตุการณ์นี้ขอบคุณคนนี้มากเลยนะที่เข้ามาด่าเราวันนี้ว่ะเอ้ยขอบคุณมากเลยคนนี้แม่งไม่เข้าใจเราคนนี้แม่งดูถูกเราว่ะเฮ้ยขอบคุณขอบคุณมากเลยอะที่เขามาให้พลังเราดีมากดีมากเลยโอเค เราจะเปลี่ยนมาเป็นพลังบวกให้หมดเลย ใครเอาพลังลบใส่เรามานะทุกๆพลังทุกคนฟังนะ ทุกๆพลังงานอะ มีคุณค่าหมด วันนี้ถ้าใครเอาพลังลบมาใส่เรา เราบอกเลยนะเอาพลังลบมาฟึบ ข้าขอเปลี่ยนพลังลบนี้ให้เป็นพลังบวก ข้าจะเปลี่ยนอำนาจ แห่งจิตนี้ข้าจะเปลี่ยนพลังลบนี้ใช้พลังจิตฟังนะใช้พลังจิตและใช้อำนาจจิตเปลี่ยนแปลง ข้าจะเปลี่ยนพลังลบนี้นะให้เป็นพลังบวกข้าขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะวุบเก็บพลังมานะแล้วบอกเลยว่าฉันสามารถเปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวกได้ด้วยอำนาจจิตของฉัน ฉันสามารถเปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวกได้ด้วยอำนาจจิตของฉัน ฉันขอใช้พลังจิตไปแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น คุณจะต้องแบบจิตคุณจะต้องแข็งเป๊ก จิตคุณจะต้องตั้งมั่นศรัทธาในตัวเองมากๆว่า คุณมีพลังจิตและคุณก็มีอำนาจจิต โอ้ตอนนี้แดดส่องตาส่องหน้าแล้วค่ะ เอาละวันนี้นะคุณเกศมาสอน วันนี้คุณเกศนะมาสอนแบบสั้นๆ ก็ตั้งใจว่า จะมาสอนเรื่องพลังจิตเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ เพราะว่า ปีนี้ 2064 ปีนี้ 2021 2564 นะ ปีนี้นะ เกศบอกเลยว่า โหดมาก ถ้าวันนี้พลังจิตคุณไม่แกร่ง ถ้าวันนี้ความคิดคำพูดการกระทำของคุณมันไม่เป๊ะกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คุณจะถูกไหลไปตามสถานการณ์เยอะมาก คุณจะถูกหลอก คุณจะถูกมีคนทำพาให้คุณไขว้เขวทำให้คุณหลงทางแน่นอน เพราะว่ามันเป็นยุคของการแข่งกันด้วยพลังจิต ยุคนี้เป็นยุคของการแข่งกันด้วยพลังจิต ดังนั้นวันนี้คุณต้องฝึก ขอให้พลังจิตของคุณถูกน้อมนำไปด้วยคุณงามความดี มีศีลธรรมจรรยาบรรณ มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีอุดมการณ์ มีเมตตาธรรม ให้นำพลังจิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีงาม เพราะวันนี้ชาตินี้ถ้าเราตั้งจิตแล้วว่าเราจะไม่มาเกิดละ เราจะเป็น มนุษย์ ยุค เราจะเป็นมนุษย์ยุค วิวัฒนาการใหม่ เราจะเป็นมนุษย์ยุคพลังงานใหม่ มนุษย์ยุคแห่งอนาคตใหม่ ที่มีพลังจิตแห่งคุณงามความดี และนำทางชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์ คุณต้องฝังจิตไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำทุกอย่างขอให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เป็นประโยชน์ต่อส่วนตน เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เป็นประโยชน์ต่อทุกสิ่งทุกประการ โดยที่ไม่ทำให้เราต้องติดกรรมรำเส้นใคร และให้คุณอยู่ในความไม่ประมาท แต่ขอให้คุณใช้พลังจิตให้อยู่ในคุณงามความดีเข้าไว้ แล้วใช้พลังจิตของคุณน่ะช่วยเหลือดาวโลกนี้ให้มากที่สุด เกรซอยากให้คุณ ใช้พลังจิตนี้ช่วยเหลือดาวโลกให้มากที่สุดในตอนนี้ แล้วพระเจ้าจะส่งมอบเงินทองให้กับคุณ สิ่งที่คุณต้องทำในแต่ละวันคือ เก่งอะไร ถนัดอะไร ชอบอะไร ให้เอาออกมาเผยแพร่ เอาออกมาแบ่งปัน เอาออกมาบอกต่อ และไม่ส่งพลังลบใดๆทั้งสิ้นในทุกๆช่องทาง คำบ่น คำด่า คำว่า คำนินทา ว่าร้ายวิพากษ์วิจารณ์ ถึงคุณจะมองว่าดี แต่ถ้ามันมีเจตนาทำให้ใครต้องเจ็บ มีเจตนาทำให้ใครจะต้องปวด มีเจตนาที่ทำให้ใครจะต้องรวดร้าว ร้าวราน ร้อนรน รุนแรง ไม่แชร์ ไม่สร้าง ไม่ทำใดๆทั้งสิ้น ปีนี้ขอให้เป็นปีของการส่งแต่พลังบวกเท่านั้น เพราะโลกมันแย่มาก คนมันแย่มาก จิตใจมันบอบช้ำ มันไม่ใช่แค่พลังงานของมนุษย์ มันเป็นทั้งสรรพสิ่ง สัตว์ คน สิ่งของทุกอย่าง รวมถึงพลังวิญญาณทั้งหลาย จิตทั้งหลาย วิญญาณทั้งหลาย สิ่งที่คุณมองเห็นมองไม่เห็น เทพพรหมยมยักษ์ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งปวง ตอนนี้ต้องลุมกันช่วย ต้องลงมาช่วย ต้องทำให้ ทุกคน ต้องมีอุดมการณ์ที่ตั้งมั่นของคุณงามความดี ใช้พลังจิตในทิศทางที่ถูก ไม่ต้องกังวลความร่ำรวยยังไงทุกคนต้องรวยอยู่แล้ว มีพื้นที่ว่างมากพอสำหรับพวกคุณทุกคนในการที่คุณจะประสบความสำเร็จในการที่คุณจะได้เงินได้ทอง ได้สิ่งต่างๆมาครอบครองในแบบที่เราใช้อย่างชั่วคราว และใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชั่วคราวให้เป็น ไม่ยึดติดกับมัน สะดวกสบายได้ แต่ก็ไม่ยึด แล้วก็ใช้ความสุขนำทางชีวิตทุกวันด้วยคุณงามความดีนะคะ วันนี้คุณเกรซต้องรีบมาพูด เพราะว่า เมื่อคืนก็ฝัน แต่ว่ารู้สึกเลยว่า ทุกคนน่ะ มีพลังจิตที่ดี ใครดูไลฟ์นี้ ใครชมไลฟ์นี้ ใครชมเกรซในเพจ Ultimate of Life แล้วก็ TheGraceChannel ที่ YouTube นะคะ คุณโชคดีมาก ใครเจอไลฟ์นี้ คุณโคตรโชคดี คุณโคตรแบบ คุณเกิดมาเพื่อเจอสิ่งนี้แล้ว ขอให้คุณใช้พลังจิตในวันนี้ สร้างลูปที่คุณต้องการเท่านั้น สร้างสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น คิดในสิ่งที่คุณชอบเท่านั้น คิดในสิ่งที่คุณต้องการ พูดในสิ่งที่คุณต้องการ ทำในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น อะไรที่ไม่ต้องการไม่ต้องไปให้พลังเด็ดขาด ไม่ต้องไปนั่งนินทาใคร อย่าไปเสียเวลาด่าใครว่าใครวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินใคร นั่งพูดนั่งบ่นทำไมเขาอย่างนั้นทำไมเขาอย่างนี้ ไม่ต้อง อย่าส่งพลังให้เด็ดขาด แต่ส่งพลังให้แต่สิ่งดีที่คุณต้องการเท่านั้น และปีนี้จะเป็นปีทองของคุณ จะเป็นปีวัวทองของคุณ จะเป็นปีทองที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำสิ่งทุกวัน วันนี้อาจจะยังไม่มีอะไร แต่คุณจะเจอจิ๊กซอว์ต่อชีวิตคุณให้เจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนกว่าปีที่ผ่านมา แต่คุณต้องออกไปรับ ออกไปสร้าง ออกไปเจอ ออกไปเปิดโอกาสให้กับตัวเอง มีโอกาสอะไรเข้ามารับเข้ามาก่อน แต่ก็ต้องมีสติพิจารณา อย่าให้เงินออกจากกระเป๋าเร็ว ค่อยๆพิจารณานะคะ แล้วปีนี้คุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ย มันปีแห่งการฝึกจิตพลังจิตต้องแกร่ง ความคิดจะต้องไปในทิศทางที่บวกที่สุด การลงมือทำ คำพูดของฉันไม่ได้ต้องเป็นคำวาจาศักดิ์สิทธิ์ จิตใจของฉันจะต้องแข็งแกร่ง มีธรรมะที่แข็งแกร่ง ฉันจะต้องยึดมั่นคุณงามความดี ไม่ทำร้ายใคร ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ไปพูดโกหกโม้เท็จ พูดจานินทาว่าร้าย ให้ร้าย พูดร้าย เพื่อให้เราดี นินทาว่าใครวิพากษ์วิจารณ์ ใครทำใครได้ ใครทำดีเขาก็ได้ดีของเขา เขาทำไม่ดีเขาก็ไม่ดีของเขา อย่าไปดูคนที่แค่เปลือกนอกภายนอกว่า เฮ้ย เขารวย เขามีเงิน เขาด้านนี้ตามเขาไปตามเขากัน เฮ้ย ไปตามเขาอย่างนี้ เวลาตามคน ให้ดูว่าเขาทำงานยังไง เขาทำยังไง เขาพูดยังไง เขาคิดยังไง ไปเอาความคิดเขามา ไปเอาสมองเขามา แล้วเอามาพัฒนาเรา เอามาเปลี่ยนแปลงเรา ไม่ใช่ไปเขาสอนให้ซ้ายไปซ้ายให้ขวาไปขวาไปพิจารณา มันใช่ไหม มันถูกไหม และเซฟ อย่าให้เงินออกจากกระเป๋าเรา เข้าใจปะ ขอให้เราได้ใช้สติดีๆว่า เฮ้ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราได้มาเราเจอเนี่ยนะ สมมติว่าวันนี้เราไปเจอโอกาสอะไรดีๆก็ตาม ถามเขาสิ วิธีการเริ่มตั้งแต่ศูนย์น่ะมันทำยังไง เริ่มตั้งแต่ตอนไม่มีเงินเนี่ยมันทำยังไงครับ เริ่มตั้งแต่ตอนไม่มีเงินมันทำยังไงคะ สอนหน่อยบอกหน่อย ถ้าคนเหล่านั้นช่วยคุณ ถ้าคนเหล่านั้นให้คุณ คุณเข้าหาเขาเลย คุณเข้าหาเขาเลย แล้วถ้าคุณชอบอะไร เขาทำอะไร เขาขายอะไร เขาทำอะไร คุณก็อุดหนุนเขา ถ้าคุณชอบ ถ้าคุณพิจารณาแล้วว่ามันดีต่อคุณ คุณก็อุดหนุนเขา คุณก็ช่วยเขา เพราะว่าเขาช่วยคุณ เขาให้ความรู้คุณ เขาให้ปัญญาคุณ เขาให้สิ่งดีๆกับคุณ คุณจะมีน้ำจิตน้ำใจ คุณก็ช่วยเขาอุดหนุนเขา เห็นไหม อย่างที่เกสบอกว่า วันนี้ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตาม คุณออกมาให้ประโยชน์คนสิ คุณมาทำแบบเกรซก็ได้ คุณออกมาให้ประโยชน์คน คุณออกมาช่วยคน คุณออกมาให้ปัญญาคน เวลาคุณทำอะไรอะ แล้วทำให้มันบริสุทธิ์ใจ ทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีงามจริงๆ แล้วทุกคนเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าทุกสรรพสิ่ง เขาก็จะมาช่วยคุณเหมือนกัน เพราะคุณมีความบริสุทธิ์ใจ คุณออกมาช่วยคน เหมือนเกรซอะ เกรซเป็นคนที่ ถ้าเกรซทำอะไร เกรซทำให้บริสุทธิ์ใจแล้วให้มันดีไปเลย ถ้าไม่ดีก็ไม่ทำดีกว่า เกรซก็เลยเป็นคนที่ทำอะไร ค้าขายอะไร ทำอะไรก็ตาม เราจะได้รับโอกาส เราจะได้รับความเมตตา เราได้รับโอกาส เราได้รับความเมตตา คนจะให้ความเมตตาเรา คนจะให้การช่วยเหลือเรา คนจะช่วยการอุดหนุนเรา คนจะช่วยทำให้เราแบบเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าจิตเราอ่ะ มันปักหมุดแล้วว่า เราขอมีชีวิตอุดมการณ์แห่งคุณงามความดี มีความรักความสุขความโชคดีนำทางชีวิต และขอชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ เจอแต่คนที่ดีมีเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เพราะเราทำอะไรเราคิดอะไรเราพิจารณาเราป้องกันกรรมและป้องกันที่ไม่ให้เกิดอะไรที่มันไม่ดีต่อผู้คนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเกรซก็เลยเป็นคนที่โชคดีว่าเอ้ยจิตตั้งต้นเราบริสุทธิ์นะ เรามีปัญญากำกับนะ เราป้องกันนะ ไม่ว่าพูดอะไรทำอะไรคิดอะไรเราระวังหมดเลย ระวังก่อนที่เราจะคิด คิดอะไรเราคิดก่อนว่าเรากำลังจะคิดอะไร ระวังความคิด ระวังคำพูด ระวังทุกอย่าง เพื่อให้มันเป็นแนวทางชีวิตเราว่า เฮ้ย เราจะไม่สร้างลูปที่เราไม่ต้องการ เราจะสร้างแต่ลูปที่เราต้องการเท่านั้น มันงั้นมันต้องใช้สติมาก มันต้องใช้ปัญญาพิจารณามากๆเลย เก๊ก็เลยเป็นคนที่โชคดีไงว่า เวลาเราทำอะไร เราขอความช่วยเหลืออะไร เวลาเก๊ไปบริจาค เก๊ไปทำความดี เก๊ไปสร้างอะไร เก๊เลยได้รับการอุปถัมภ์ ได้รับการช่วยเหลือ เพราะว่าด้วยจิตที่สารตั้งต้น วันนี้มันไม่ได้มาพูดอวยชัยตัวเองนะ ไม่ได้มาพูดทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราแบบ โอ้โห โก้หรู เราเท่กว่าใคร ไม่ใช่ค่ะ แต่ถ้าสิ่งไหนดี เราก็เอามาบอกต่อ และอยากให้เพื่อนๆทุกคนทำด้วย อยากให้เพื่อนๆทุกคนไปในทิศทางแบบนี้ด้วยกัน เพราะว่าเราจะเป็นพลังมวลรวมร่วมกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้มาส่งพลังนะ จงใช้พลังจิต ไปให้พลังกับสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ตั้ง mindset เลย วันนี้จะเอาอะไร วันนี้ต้องการอะไร วันนี้ต้องการจะไปเจอใคร ได้อะไร ได้พลังแบบไหน และขอให้ออกไปสร้างด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ด้วยหัวใจที่คุณรักในสิ่งที่คุณทำจริงๆ และคุณก็จะประสบความสำเร็จกับทุกๆเรื่อง ไปที่ไหนก็ได้รับการช่วยเหลือดูแลสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอาล่ะวันนี้เกรซขออวยพรทุกคนไม่ว่าทำอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองทำอะไรก็ขอให้แบบใช้สติใช้ปัญญาให้มากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เซฟ คำพูดให้มากที่สุด อะไรที่ไม่ต้องการอย่าไปพูด อย่าไปนินทาอย่าไปว่าอะไรเลย ไม่พูดดีกว่าเพราะมันจะไม่เกิดลูปเพราะว่าถ้าคุณพูดออกไปปุ๊บมันจะเกิดเส้นทางการสร้างทันที ดังนั้นสงบปากไว้ สงบปากไว้นะ ถ้าวันนี้ไปดูอะไรอ่านอะไรไปเห็นใครเขาทำอะไรก็ตามเฮ้ยเฮ้ยแกดูอีกคนนั้นสิเฮ้ยดูมันดิไว้ไว้อย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาไม่ต้องใครอยากพูดพูดไปกูไม่พูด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  ถ้าจะพูดพูดให้ดีไปเลย ถ้าจะคิดคิดให้ดีไปเลย คิดให้มันดีแบบคิดแบบ beyond ไปเลย beyond คือแบบ คิดอนาคตที่ต้องการไปเลย เอาที่แบบชอบไปเลย พูดที่แบบชอบไปเลยทำในสิ่งที่ชอบไปเลยนะคะ เอาล่ะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีก็จะพยายามมาหาเพื่อนๆทุกวันนะคะ มาส่งพลังให้แบบนี้ทุกๆเช้า แล้วก็จะสอนเรื่องพลังจิตนะเพจวันนี้นะคะ Ultimate of Life ทุกคนกระจายข่าวเลยนะ แล้วก็ปักหมุดทุกเช้านะคะ คุณเกรซจะมาสอนเรื่องพลังจิตทุกวัน ให้ทุกคนมีกำลังจิตที่ดีนะ มีพลังสูงแล้วทุกคนก็ประสบความสำเร็จกับทุกอย่างที่ทำอย่างแน่นอนนะคะติดตามกันใหม่ในไลฟ์หน้าวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวแฮปปี้ แฮปปี้ไปแล้ว ไหนวิ่งเล่นนี่แฮปปี้ <laughs> อ้าวแฮปปี้วิ่งเลยมานี่แฮปปี้นะคะแฮปปี้ก็เป็นเจ้าหมาน้อยที่แบบ กินอะไรมาปะเนี่ย หมาน้อยที่แบบว่าเก็บมาเลี้ยง <laughs> เก็บมาช่วยเหลือ นะคุณเกดไม่มีหมาแพงๆหรอกค่ะ เพราะว่า หมาแพงๆคนมีเยอะแล้วนะ เกดก็จะชอบ <laughs> ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือหมาช่วยเหลือสัตว์ที่เขาไม่มีเจ้าของอะไรเงี้ยมากกว่า เพราะว่า หมาจรจัดหมาแบบน่าสงสารเยอะมากนะ จริงๆเขาน่ารักนะ เจ้าสัตว์จรจัดพวกนี้ถึงแม้เขาอาจจะดูไม่ได้รูปลักษณ์สวยงามมาก แต่ว่าจิตใจเขาดีนะคะ อย่างเจ้าแฮปปี้เนี่ย ดูแลบ้านดีมากเลย แล้วก็ฉลาดมากๆด้วย มารับมาปลุกคุณเกตทุกเช้าเลย อย่างตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่เจ้าแฮปปี้นะ เจ้าแฮปปี้เจ้ามันนี่ ตอนนี้มีเจ้าลักกี้มาอีก เดี๋ยวจะมาไลฟ์แล้วเอาเจ้าลักกี้มาอวด เจ้าลักกี้ก็โดนรถเหยียบหัวไอ้ตัวนั้นแหละ ที่ล่าสุดคุณเกตขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆอ่ะ ไอ้เจ้าลักกี้อ่ะ ก็ต้องเอามาเลี้ยงที่บ้านนะคะถ้าใครจะบริจาคอาหารก็เอามานะ <laughs> ยินดี ตอนนี้โอ้ยค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่ามีค่าอาหารมีค่าอะไรนะ ถ้าใครอยากจะเมตตานะคะ นะเจ้าลักกี้ตอนนี้ก็ต้องเอามาเลี้ยงที่บ้านอีกตัวหนึ่งนะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่ายังมีเหล็กติดอยู่ที่ปากอยู่เพราะว่ากรามเขาหักเราก็เลยต้องรักษาเขาตอนนี้เขาดีขึ้นมากแข็งแรงมากฉลาดมากเห็นไหม พูดในสิ่งที่ต้องการนะคะแล้วก็แข็งแรงมากจริงๆแล้วเขาก็ ฉลาดอะเป็นหมาที่ฉลาดมาก คุณเกดก็โชคดีนะ ช่วยเหลือสัตว์แต่ละตัวแล้วอ้อมาเลี้ยงเนี่ยแต่ละตัวเขาฉลาดหมดเลยนะเจ้าแฮปปี้ก็ฉลาดมันนี่ก็ฉลาดไอ้เจ้าลักกี้ก็ฉลาดมากอู้มันซุกซนมากนะคะตอนนี้ก็เอาละค่ะนะมีโอกาสช่วยเหลือสิ่งใดอะไรสิ่งใดนะคะในแต่ละวันก็ช่วยเหลือกันไปนะคะสวัสดีค่ะ ร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ เดินทางที่ไหนปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกประการนะคะ ปลอดภัยจากภัยวิกฤตต่างๆทุกคนเลยนะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่สิ่งดีงามเข้ามานะคะและขอให้ทุกคนแบบมีจิตใจที่ สว่างไสว เบิกบานร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะคะแล้วคุณจะผ่านไปได้ทุกๆวิกฤตขึ้นอยู่กับพลังจิตของคุณนั่นแหละ ดังนั้นวันนี้เกสเห็นว่าพลังจิตสำคัญมากๆเกสก็เลยจะมาช่วยเพื่อนๆสอนเพื่อนๆเรื่องของพลังจิตทุกๆวันนะคะก็ไปติดตามกันที่ Ultimate of Life แบบนี้นะก็จะมีเรื่องราวดีๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้เอาไปขบคิดเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามกันทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย